ก็ยินดีต้อนรับสู่ By Pro นะครับผมผมก็จะมาสอนวิธีปลดแบนล่าสุดเลยนะครับ ก็ตัวปลดแบนตัวนี้อัปเดตให้รองรับ Valorant เรียบร้อยแล้วนะครับผมและรองรับหลาย ๆ เกมนะฮะ พี ยู บี จี เอ่อ อี เอ ซี บี อี ทุกเกมนะครับรองรับหมดนะฮะ ก็ตัว สองร้อย บาทในเว็บนั่นเองนะฮะปลดครั้งเดียวถาวรนะครับ ไม่ต้องใช้ตลอด ก็ตัวปลดแบนตัวนี้เราปล่อยมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมใครที่ใช้ไปก่อนหน้านี้เป็นหน้าตาเหลืองๆก็คือตัวเดียวกันนะครับผมอย่ามาเคลมมั่วนะฮะหากเคลมมั่วเราแบนทันทีนะครับผมเราไม่ปล่อยไว้นะฮะเนื่องจากหลายคนเคลมมั่วนะครับผมขั้นตอนการใช้ปลดแบนนะครับผมผมแนะนำให้ลง Windows ใหม่มาก่อนนะครับ แล้วก็เราก็เขียนขั้นตอนเรียบร้อยไว้หมดแล้วนะฮะให้เราอ่านให้ดีนะครับผมเปิดโปรแกรมนะครับผม decontrol นะครับผมในไฟล์ requirement นะฮะก็คือไฟล์ตัวนี้นั่นเองนะครับก่อนจะโหลดโปรนะครับผมผมก็จะแนะนำนะฮะให้เข้ามาที่ Windows Security ตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับ และทำการปิดตรงนี้นะครับผมปิดให้หมดเลย Real Time ตรงนี้ก็ปิดด้วยนะครับผมปิดก่อนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เข้า requirement นะครับผมเข้า decontrol ได้เลย กด run admin กด disable ไปนะครับผม ก็เราปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะ Windows Update ก็แนะนำให้ปิดนะครับผมใครที่ลง Windows สิบ ผมก็เอ่อแนะนำให้ลง Windows สิบ นะฮะ ให้เราปิดอัปเดต Windows นะครับผมก็ทำตามผมได้เลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปติดตั้ง All Runtime นะครับผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะสองตัวนี้กด Run Admin และติดตั้งได้เลยนะครับ กด Run กด Accept ติ๊กตรงนี้ออกนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็กด Run ไปเลย แล้วอีกตัวนึงก็กด Next รออย่างเดียว ตรงนี้ก็กด Next รออย่างเดียวนะครับ รอจนกว่ามันจะเสร็จนั่นเอง ตอนลง Windows ใหม่นะครับผมผมแนะนำอย่าล็อกอินเอ่อ Microsoft นะครับผมก็คือให้ใช้เป็น local account นะครับ ตอนเราลง Windows มานั่นเองนะฮะ อย่าล็อกอินด้วยอีเมลนะครับผมใช้แบบไม่ล็อกอินอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะดีที่สุดนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปตรวจสอบว่าแน่ใจว่าไม่มี Windows Defender นะครับผมก็ตรวจสอบให้แน่ชัดโดยการมาตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ปิดแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ปิด firewall ไปด้วยเลยนะครับ โดยการเข้าตรงนี้กดปิดไปนะครับ ปิดให้หมดเลย หลังเราปิด firewall เสร็จนะครับ ให้เข้า Control Panel ด้วยนะครับผม มาที่ System ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมาไว้ล่างสุด หลังเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับผมขั้นต้นนะฮะ หลังเราลง Windows มานะครับผมขั้นตอนการปลดแบนนั่นเองนะครับผมลง Windows ใหม่เราลงแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการทำพวกนี้แล้วนะฮะให้เราทำขั้นต่อไปเลยก็คือการอัปเดต BIOS นะครับผมจะอัปเดตหรือ downgrade ได้ทั้งนั้นนะครับ วิธีทำก็สามารถหาใน Google ได้นะครับ มันเป็นเรื่อง basic สามารถพิมพ์ไปได้เลยว่าวิธีอัปเดต BIOS นะครับ มันก็ขึ้นมานะครับ หลังอัปเดต BIOS นะฮะ ให้เราทำการเปิด Secure Boot เอช วี ซี ไอ ที พี เอ็ม แล้วก็ วี ที เอ็กซ์ นะครับผมวิธีเช็คว่าเราเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ เริ่มจาก วี ที เอ็กซ์ นะฮะ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้มันขึ้นเป็น enable นะครับผมชื่อเดียวกันเลยนะฮะ enable นะฮะดูในนี้ก็ได้นะครับ เอ็ม ไอ เอส ซี นะฮะ ก็หากมันขึ้น running อย่างนี้นะครับ ก็คือเปิดอยู่เอ่อให้ดู Secure Boot ด้วยนะครับผม Secure Boot จะต้องเป็น on นะครับ และ ที พี เอ็ม นะครับผม พิมพ์ไป ที พี เอ็ม ดอท เอ็ม เอส ซี กด enter นะครับ ให้มันมีหน้าตา ที พี เอ็ม อย่างนี้นะฮะ หากมันเป็น X สีฟ้าแปลว่าคุณยังไม่เปิดอยู่นะครับผม ให้มันมีหน้าตาอย่างนี้แปลว่าเปิดเรียบร้อยหลังอัปเดต BIOS นะครับ ผมทำการอัปเดต BIOS และเปิดพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอช วี ซี ไอ ก็ต้องเปิดด้วยนะครับผมวิธีเปิดมาที่ Windows Security นะครับ มาตรงนี้นะฮะ มากดที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดเปิด Memory ตรงนี้นะครับ เป็น on และทำการ recom หนึ่งครั้งนะครับผม หลัง recom มาเสร็จให้เราเช็คว่ามันเปิดค้างอยู่หรือเปล่า นั่นเอง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปคือ run spoofer โคตรง่ายนะครับผมปลดแบนคลิกเดียวเท่านั้นนะฮะง่ายๆนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เช็ค serial ก็ได้สำหรับใครที่อยากจะเช็คนะครับผม ก็ตัวนี้ไว้ดูเลขเครื่องนะครับอ่ะใครที่เสียบ ยู เอส บี อยู่นะครับ ถอดด้วย กรุณาถอดให้หมดนะครับ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็รีใหม่อ่ะปุ๊บ โอเค ก็หลังเราลง Windows อัปเดต BIOS อะไรเสร็จก็ถอด ยู เอส บี ด้วยนะครับ Copy เอาไว้นะฮะ สร้าง Notepad ไว้กดวางกดเซฟนะครับผมไว้ดูเลขเครื่องนะครับ หลังเราปลดนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับผม ให้เราทำการกดเปิด Spoofer ได้เลยนะครับ กด Run Admin นะฮะ ก็ตัวปลดแบนนี้เรา test มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะแต่ที่ลงคลิปนี้เพราะว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปนะครับผมปกติมันจะสีเหลืองนะฮะใครที่ใช้สีเหลืองนั้นก็คือตัวล่าสุดแล้วนะครับผมแค่เปลี่ยนหน้าตาตัวปลดแบนนะครับ แล้วก็กดวาง key ไปได้เลยที่เราได้จากเว็บนั่นเองกดล็อกอินเข้าไปรอสักครู่หนึ่งนะครับหลังเข้ามามันจะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับผมให้เราไปดูที่ Serial Checker ด้วยตรงนี้มันก็จะมีนะครับมันก็จะบอกสถานะเช่นเดียวกันมันก็บอกเราไม่ต้องก๊อปก็ได้นะครับมันจะเปลี่ยนสีหลังเรา spoof อันไหนยังไม่เปลี่ยนมันจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับก็เรามาเช็คสักรอบหนึ่งก่อนนะครับผมจะแคปไว้ก็ได้อะแคปไว้อีกสักอันหนึ่งก็ได้นะครับผมแคปเอาไว้กดเอ่อกดเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปอ่ะ เซฟไว้ก็ได้นะครับผมวิธีปลดแบนง่ายๆนะฮะมาที่ตรงนี้นะครับผม <coughs> ก็มากด start ตรงนี้ได้เลยนะฮะหลังกด start จอจะดำหมดทั้งจอเลยนะครับผมแล้วก็เราทำการรอไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดนะครับสถานะปลดแบนมันก็จะเขียนว่ามันกำลัง spoof อะไรอยู่เราก็สามารถอ่านดูได้เลยนะครับผมต้องปิด ตัวโปรแกรมอัดคลิปเพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้คลิปพังได้นะครับก็แค่กด start ตัวเดียวนะครับมันก็จะก็หลังจากคอมมันรีให้เองอัตโนมัตินะครับผมให้เราทำการเข้าตัวปลดแบนใหม่ครั้งหนึ่งกด run admin นะครับ ทีนี้เราก็เช็คได้เลยนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม กดล็อกอินเข้าไปเลยไม่ต้องใส่คีย์ซ้ำนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผม ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีฟ้าหมดแปลว่าเปลี่ยนทุกอย่างนะครับผม เปลี่ยนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดูจากรูปเก่าก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะฮะ ยู ยู ไอ ดี ทุกอย่างเปลี่ยน ตรงนี้เปลี่ยนหมดนะครับผม ไอ พี วี หก ไอ พี วี สี่ เปลี่ยนนะครับ เอ่อ Desktop เปลี่ยนนะครับ Secure Boot on ที พี เอ็ม Spoof เรียบร้อยนะครับ เลขเปลี่ยนนะครับ หรือจะดูผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับ ใครที่สะดวกดูผ่านตัวนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ก็เลขบนก็เปลี่ยนนะครับผม เอ่อ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนหมดนะฮะ เอ่อ Mac ก็เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยน จี พี ยู ก็เปลี่ยนนะครับผม แล้วก็ ที พี เอ็ม นะครับผมเปลี่ยน ที พี เอ็ม ก็ spoof เรียบร้อย แรมก็เปลี่ยนนะครับ Windows Key ก็เปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนทุกอย่างนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการปลดแบนนะครับ ง่ายนิดเดียวโหลดเกมได้เลยนะครับ หากเช็ค ที พี เอ็ม นะครับผม เราสามารถเช็ค ที พี เอ็ม ได้ ที พี เอ็ม จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ แปลว่า bypass กำลังทำงานอยู่นั่นเองนะครับผม มันเป็น bypass เก่าที่เอามา renovate ใหม่นะครับผม ก็ไม่มีแบนย้อนหลังภายใน สาม วันนะฮะ เนื่องจากเราปล่อย test มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ วิธีปลดแบนก็สามารถโหลดเกมได้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับทุกเกมนะครับผม ก็บางเกมอาจจะไม่รองรับนะฮะ อย่างเช่น Delta Force อาจจะไม่รองรับนะครับ แต่ พับจี นะครับผม Valorant นะฮะ Fortnite เอ่อ Call of Duty เอ่อ Rust ทุกอย่างนะครับ หากเราลง Windows มาใหม่นะครับ ตามตามผมเรียบร้อยนะครับ บางเกมเช่น พับจี อาจจะไม่ต้องไปอัพ BIOS ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะฮะ สำหรับ Valorant ผมแนะนำให้อัพนะครับผม ไม่ใช่แนะนำบังคับให้อัพเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สามารถโหลดเล่นเกมได้เลยนะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว โปร Valorant External ตัวใหม่นั่นเองนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วย ติดตามไว้ด้วยนะครับ